สวัสดีค่ะ เซลล์ฝ้ายนะคะ วันนี้พบกับเซลล์ฝ้ายอีกแล้วนะคะ เซลล์ฝ้าย SC ออนไลน์ประจำสาขาควนลังนะคะ วันนี้นะคะเซลล์ฝ้ายจะมาแนะนำตัวเองนะคะ เกี่ยวกับเงื่อนไขหรือว่าการซื้อรถต่างๆนะคะ ก่อนอื่นนะคะเซลล์ฝ้ายขออนุญาตถอดแมสก่อนนะคะ พอดีว่าร้อนนะคะอ๋อไม่ใช่นะคะ เดี๋ยวจะไม่ได้ยินกันนะคะ โอเค วันนี้นะคะเซลล์ฝ้ายที่ปรึกษาการขายนะคะ ประจำฝ่ายออนไลน์อยู่ที่สำนักงานใหญ่นะคะ สาขาควนลัง บริษัทอีซูซุหาดใหญ่นะคะ เซลล์ฝ้ายนะคะ สามารถช่วยทุกคันดันทุกเคสได้เลยสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ รถรุ่นไหนก็ตามไม่ว่าจะเป็น Cab X นะคะ Cab 4แต่งล้อแม็ก หรือไม่แต่งล้อแม็ก จะแต่งสเกิร์ตรอบคัน หรือยังไงก็ได้ อาจจะเป็น New X ก็ได้นะคะ แล้วแต่ลูกค้าเลยสำหรับลูกค้านะคะ คนไหนที่ยังสงสัยอยู่ว่า เอ๊ะ เราจะออกได้ไหมสำหรับอาชีพที่เราทำอยู่ แนะนำนะคะ โทรเข้ามาปรึกษาก่อนเลย 092 454 7932 นะคะ เบอร์นี้เลยค่ะ บันทึกเบอร์นะคะ แอดไลน์ได้เลย สามารถทักเข้ามาสอบถาม ใครยังไม่กล้าโทร ทักเข้ามาก่อนได้เลยค่ะ ฝ้ายนะคะ ยินดีให้คำปรึกษา สู้ทุกคันดันทุกเคสเลยค่ะ